ลุงเอ้ยอย่าเผาเฮ็ดเด้อมันยังอยู่ในประมาณ
แดดได้เนี่ย
แดดจ้าๆเลยตอนนี้นะ
เดี๋ยวก็เป็นขอเป็นไข่นะ
อืม
แดดแล้วก็พักผ่อนเนาะ
อืม
เป็นบินเทื่อนึงในตอนนั้นไปเอาขี้งัวกับเพิ่นน่ะ
เป็นพิน
แม่นแหละยมยากินยาแหละ
บ่ อันนั้น อันนั้นน่ะ พ่อเราเข้าไปแล้วเลา เลาบ่ครอบอิหยังหั้นนะ เราบ่เคย
อยู่ไส
เราบ่เคยเข้าไปหั้นนะ
อยู่ไสลุง
บ่นั่น
รอเสาหั้นเดะ
เราเซาห่างอันนี้
ออกมาแล้วก็มาฮอดเรือนแล้วก็เจ็บหัว
เออ
แต่เราบ่เคยเข้าไปหั้นนะ แบบย้านเพิ่นท้วงอิหยังนี่แหละ
เออ
คือสิ
มันเป็นจั่งใดอาการของมัน
อาการแบบเจ็บหัวข้างเดียวหั้นนะ
เออ
แบบเราบ่เคยเป็น เราก็เคยเป็นอยู่แต่ว่าบ่เคยเจ็บแรงหั้นนะ
แล้วเราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันจั่งเซา
พ่อไปเอิ้นใส่แล้วก็จั่งเซา
เอาเทียนคู่หนึ่งกับดอกไม้คู่หนึ่งไปห่อเอาตีนเด้อ
บ่ เออมันบ่ได้ครอบแม่นบ่
ไปเอาโลดลุงหน่อยก็
ไปเอาโลดติ
โดย
บ่ได้ครอบ
อ้ายเนาะลุงเองเอ้เนาะฉันแล้วห้องเอ่อน้ำก๊อกจังได้เจาะสองเทื่อน่ะ
บ่ได้ครอบ เนาะ
<laughs> ฉันแหละเนาะบ่ครอบ เอฟ ซี เพิ่นแฮ่งว่าโอ้ยลุงน้อยเนาะว่าซั่นใหญ่อยู่ก็ได้ว่าซุงสิคิดออกแท้ว่าซั่น โดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเด้อกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเอง <laughs> มาแต่งานแต่งเนาะอ่างานแต่งของสาวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะพอดีเลยพี่น้องเอ้ยกะสิถือเอาโอกาสนี้เนาะพ่อพี่น้อง อ่า แวะมาหาน้องมอมเนาะอ่าว่าแล้วก็ ลุงจอยพี่น้องเอ้ย คือทางทีมงานเฮาเนาะอ่าออกมาแต่ อ่างานแต่งก็เลยว่าเอ้าบ่พอเมื่อบ้านดอกบาดใด อ่าแวะมาหาทางนาลุงน้อยแถวมีเวียกทางนาสาวผลน้ำแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยอ่าพากันลงมาทางสวรรค์เนาะมื้อนี้ก็ได้ <coughs> อยู่ในช่วงประมาณ อ่าสามโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเยี่ยมยามทำไทยเบิ่งเนาะอ่า เพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังพี่น้องเอ้ยหัวแล้วเบิดแล้วบ่เนาะหรือว่าจังใด <laughs> เอาโอเคพี่น้องเอ้ย โอ้ยปาโต กำลังแดดจ้าจ้า โอ้ย คือแดดแท้นุง เฮ็ดพร้อมแดดเด้ๆนี่
เฮ็ดเพียงเจ้ามาแล้วก็เลยเฮ็ดยันว่าจะได้อัน
เออ โดยโดยโดย เอาน้องมอมหมดไปโรงเรียนบ่ เออวันเสาร์เนาะเอ้ยบ่หยอกพี่น้องเลย ปาโต โอ้แล้วบ่แล้วนี่เนาะลุงเนาะ แล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แน่นคักอยู่บ่ลุง
แน่นนั่นแหละ
สมมันเนาะ คักอยู่พี่น้องเอ้ยฝนเนาะ ฝนตก มื้อเช้านี่ฝนตกบ่ลุง
ตกแต่คืนนี่ได้
โอ้โดยโดยเอาลุงสบายดีสบายดี
เออสบายดี
ปาโตเอาน้องมอมสบายดี
โดยสบายดี
ปาโตเนาะ พลึกกะดีนี่มาแต่เช้าพุ่นบ่ลุง
โดย มาเฮ็ดอันนี้ละคั่วกับน้องมอมตอน
อืม บ่เอาละหัวขึ้นไปอีกบ่มานี่
ขึ้นเขาก็แล้วมื้อนี้แหละ
เออหากันแล้วมานี่
โดย
เออเบิดแล้วบ่ต่อนะ
ก็หมดแล้วได้
เบิดแล้วเนาะอื
ยังก็ยังเล็กน้อยแหละ
ม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย ต่อบ่น้องมอมน้ำเจ้านะ เออต่อมา อืม มาแต่งานแต่งลุงเอ้ย
โดยสบายสบาย
มาแต่งานแต่งก็เลยนะแวะมาหาว่าเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าทั้งบ่าวแสนเพิ่น อ่ามีเวียกนำนาสาฝนแน่ เออ ไปไปก่อนอื่นก็คือว่าเอาตัวนี้ออกแล้วไปพักคุมได้น้องมอมเว้ย
โดย
อ่าเนาะ เออออกก็นะออกได้อยู่บ่ บ่ได้ ฮึบอืม
ก็ก็มาหันละ
เออ โอ้ตัวแหมคักดีนี่เนาะ ไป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 ลุงไป เบิ่งดู อยู่ในสามโมงเนาะสามโมงสิเข้าสี่แล้วแหละพี่น้อง
พออ่านเขาห่มแล้วลูกไป
ไปเข้าห่มก่อนเดี๋ยวแดดนอนๆจึงมาเฮ็ดอ่า ไป ตัวพี่น้องเอ้ย อ่ามานำกันอ่าเบิดมานี่ก็ได้
อ้าเตียงคนผักอะไรเย็นเด้
ไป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 ห่มพุ่นเด้อมาห่มมาห่ม
เย็นเด้พอดีเรายืนค่ะ
เย็นบ่
โดย
เออเอาเอาสบายดีสบายดีเนาะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
อ่า โอ้ยฮ้อนจ้าจ้า
เย็นเย็น
คือว่าพี่น้องเอ้ย
เมตูผมไม่ได้มามื้อนี้เนาะ
เมื่อลาบ่ได้มาจักเทื่อเลยลาบ่
บ่
อื
สบาย
เอ
ม
เจ็บแขนเจ็บขาเพิ่น
อ นั่งรถน่ะมานั่งรถเนาะอืม
พูดมานั่งอยู่พี่นะ
เออ พออ่อนเฮ็ดหักเฮ็ดอันนี้เลยมันบ่ลุง
โดย
หาก็เฮ็ด
อืม
ก็แล้วกับลูกสาวนี่เฮ็ดแล้วเพิ่
แล้วบ่
บ่
นเมื่อยคอยเฮ็ด
มามามาแต่เช้าเลยบ่
มาว่างั้นแปดเก้าโมงนี่เนาะเออสิบ
สิบโมง
เอ
โมง
อ ปาตัวมีแต่เพิ่นได้มาน่ะเนาะแม่นบ่
คือบ่อยู่พุ่น
อืมไปจับไปอยู่พุ่นเนาะอืมได้พี่ก็โอเค อ่าโต เป็นจังไดลุงเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยน้องพ่อพี่น้องเอ้ยฮ้อนเอ้าขนาด
นั่งก็
เออเอาเอาเอาได้กินข้าวได้ลุง
กินแล้วกินมีกับน้องจ้ะ
กินมี
โดย
เออ ป้าเราอยู่เฮือนเผาเฮือนเนาะแม่นบ่
แม่นแล้วพักงาแล้ว
อืม
สัตว์เมื่อหนาก็สิปิดมือเอ้ยเจ้านะปิด
มักเอ้อ
มาแกงสิหน่อไม้เออ
เอ อ
อึกอึ
มักอื้อว่าซั่น
มันบุกอึกวะ
พุ่นแหละมื้อนี้ก็
โอ้เห็นอยู่เนาะ
เออ เมื่อ อ่าก่อนสิเมื่อหาปิดยานางก่อน <laughs> เพราะว่ายานางอยู่บ้านบ่ได้ค่อยมีเด้บ่มี
โอ
อืม้ มีอยู่แถวนี้เนาะได้อยู่ดอกเนาะ
โดย
เอ้อเอาเอาว่าแล้วก็คือมาอัปเดตก่อนเนาะแต่ว่าคือในเรื่องอ่า อันนี้เพิ่นสิเอาตะนางหรือว่าอ่านำมาจับดูมีแล้วบ่
ตะนางเลย
มีแล้วบ่
ตะนางเนาะ
มีแล้วบ่น้องหมอม
แม่นแล้ว
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้บ่
แต่บ่าวพระมีว่าตะนาง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นแจ้งได้บ่บ่เพิ่นมีเพิ่นแจ้งได้
แม่นแล้วผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอย
เอ่อ
แจ้ง
มื้อนี้ก็ทางน้องพะมีบ่ได้มามื้อนี้
ไปใส่หมด
เราไปถ่ายเพลง
เอ่อ
ใช้เพลง เอ็ม วี วะ
เอ็ม วี เนาะหนองผือบ้านหนองผือบ่เพิ่นเว้านะ สิไปถ่ายเมื่อวานนี้เพิ่นมาแม่นบ่ ซุมื้อเด้เนาะเพิ่นเนาะ
ไป
อืม
เมื่อวานนี้เลามาเรือนสาวโม
อืม ผู้ใดเฮาก็ยังสิไปหาเพิ่นอยู่ สาวหมู่นี่จักได้พี่น้องเอ้ยอ่าถ่ายแล้วแต่ละเทื่อนี่บ่ได้จักเทื่อ มันอยากนำออกจากระบบกูเทื่อสาวหมู่นี่เอ้ยดวงบ่เข้ากันบ่วะ <laughs> มื้อนี้ก็สิเข้าไปหาเพิ่นอีก
มันเป็นอะไรนะ
เพราะว่าถ่ายเพิ่นแต่ละเทื่อนี่ มีแต่นำออกจากระบบเลย
อ๋อ
อืม
มันผิดจักผิดอีหยังก็ยังเงิดอยู่ ก็เลยอ่ามาเข้าหาเราเรื่อยอยู่แต่ว่าในในคลิปก็บ่ค่อยมี <laughs> ตั้งแต่มื้อซื้อดินพุ่นแหละเบิ่งนี่ ได้อยู่ตัวนั้นอ่า นั่นแหละ ก็มื้อนี้ก็สิเข้าไปหาเพิ่นอยู่หากแล้วแล้วบ่เฮือนเพิ่นแล้วแหละ
น้อยก็บ่ได้ไปจักเทื่อนะ เฮ็ดมาแล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่นั่นนี่
อืม อืมมีตูบอีกเนาะลุงเนาะคือสิคักอยู่ได้ทางลุงเองก็
โดย ฮ้อน ฮ้อน
เออ
เตียงก็
มุงมุงเช้านี่มันม้างฝนลมปืดมันกระจกหักหมดเลย
มุนบ่ได้ติลุง
โดย
โอ้ลมพัดได้อพี่น้องเอ้ยลมพัดอันน่ะ
คือว่าฝนตกแห้ง
ผากั้งเนาะอืม
ขนาดต้น
บ่ได้หาจับอึ่งจับอันนั้นบ่น้องมอมมีบ่ทางนี้
บ่ได้อึ่ง
บ่ได้บ่
บ่
เออ ไป
พอแตกพอล่มมาแห้งน้อยปบลงตารางคืน แห้ง
อยู่พุ่นนะ
โดย
พายุวะ
เอ้าคือว่าฉันบ่ลงตาราง
แห้งแล้วมันล่มย่านย่านสังกะสีเจิดจาดหันเฮือนเขาบ่เป็นหยังมีแต่ หัวมันอื้อหันเนืองลงเลยหนึ่ง
เออแฮงอีหลีเนาะ
โอ้ย
เมื่อคืนนี่ก็
หาลงหาเลือบเนาะ
โดย
ญาติเลย
เมื่อคืนนี่ไปงาน เกินว่างานบุญเนาะ <laughs> เอ่องานบุญแจกป้าแฮงคือกันหำมาเลยแข่งมาเลยเมื่อคืนนี่เนาะ
งานแจก
อ๋อ
ตก
เออ
ลมมาว่า จนปิวหมด
เออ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  เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือว่าเนาะอ่าบ่ได้ อ่าซื้อหยังมาต้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พูดแล้วเดี๋ยวสิเอาน่ะเงินพอให้ซื้อน่ะน้ำเย็นเย็นเนาะเอารถเอามาอยู่แล้วว่ารถน่ะ
เอามา
เอามาอยู่เนาะอ่านี่เลยพี่น้องเอ้ยให้น้องมอมเพิ่นอ่าไปซื้อมา อ่า พุ่นแลเนาะลุงเนาะแล้วเบิดพุ่นแลจึงมีเบิดพุ่นแลจึงได้มาอยู่พี่เนาะ
โดย
อืม แต่ว่าคือในในเรื่อง อ่าเฮือนนี่ยังยังบ่ได้มีข่าวบ่ลุง
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้บ่
อืม
เออ
อือ
อยากมาอยู่พี่ไว้อยู่บ่น้องมอมฮะ
อยากอยู่
อยากอยู่
โดย
<laughs> เออ อยู่เนาะเพราะว่าทั้งน้องมีน้องไม้นี่เพิ่นมาได้เด้เนาะ อืมพื้นไฟของเพิ่นเข้าเบิดแล้วบ่
เข้าแล้ว
เข้าเบิดแล้วเนาะ ถือว่าอ่าสะดวกเลยพี่น้อง
ต่อไฟมาเลย
ต่อไฟ ไฟก็เข้าเพลงบ่ลุงทางนี้
จักหนูบ่ฮู้นะ
บ่ฮู้บ่เพราะว่าเฮา
โดย
บ่หลักมันอยู่ไกลๆนึงบ่บ่แพงดอก
อืม เพิ่นแล่นมาเบิดแล้วนี่แถวนี้นี่นี่นี่
แม่น
มีแต่ว่า อ่าถ้าหากมาอยู่นี่ก็ปาโตคักเด้
เลย
อ่าคักคักคัก
อ่า
อืมแต่ แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่เฮามาประจำอยู่นี่แม่นบ่ลุง
เมื่อวานนี่บ่ได้มาสองมื้อเลยเด้
บ่
บ่มีผู้เฮ็ดช่วยลูกพักโรงเรียนน่ะลูกมาช่วย
เออ มื้อนี้ซอยพ่อ อ่าเทปูน
โดย จับหัวให้เลา
เอ่อ จับละคั่ว ย่อเองหรือว่าหามนำกัน
ย่อกับผู้นี้นะ
ยอสองคน
หามกันบ่เออ โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี้บ่ลุง
โดยมันก็นึงนี่
แม่นแล้วนี่เนาะ
นะ
แน่นแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เด้ เออโต
ต้องมีบ่
ได้อยู่ได้อล่ะลุงเอ้ยคักอยู่ได้อล่ะคุณพี่น้อง
มันบ่มีเม็ดกะเอาเลยเนี่ย
ฮะ กล้าเอาบ่
กะเอาเบิ่งตัวห่างตัวหยังแล้วก็กะเอาเสา
เอาไป
แม่นเลยเมื่อกะเอาเม็ดตัวมี
บ่มีแม่
ฮะ
<laughs> กะในหูในตา
ตัวห่างตัวที่นั่นโดย
เออ
พอพอได้อยู่กะก็ได้น้อยพอดีเลยทำนี้ลูกเอ้ย
ได้อยู่
เมื่อตัวนั้นห่างตัวสุดโมงนะสิได้เสริมไม้ใส่แล้วเนาะ
โอ้ยได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะเสริมได้เสริมได้เสริมได้
โดย
เอาตัวนี้ได้สาเสริมได้ได้แล้วนี่
มันเหลือบ่นะ
บ่ได้เรือแล้วมันทะเสามันบ่ได้ระดับมัน
บ่
ระดับมันพอดีแล้วสามสิบทางลึกมันน่ะ
อืม
ตัวห่างตัวหยังก็กะเอาซื่อๆ
อื
อ๋อ
ม
โดยโดย
เอาพี่น้องเอ้ย จังไดก็มื้อนี้มาอัปเดตเด้อเนาะพ่อพี่น้อง
น้ำเพิ่นก็เจาะนี่เลยเนาะ
โดย
เจาะได้นี่
แม่ ไหลอยู่
ใส่แล้วบ่
เออแม่มืออันไปกันมื้อนี้
ลอง
จะเบิ่งดูหา ไปจะยุ่มเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งลุงน้อยสิแก้ให้
อืม
นี่บ่
เบิ่งมาแก้ให้เจ้า
อืม
คือสิแห้งคักเนาะน้ำ บ่มันเป็น
ว่างัวได้หั่น
บ่ มัดข้างในแท้ลุงนี่บ่
ฮะ
มัดข้างในดินี่
อ้าวงัวมาบุมาได้หั่นลุงน้อยมาเห็นนี่เห็นแต่หอยงัว
เออ
ยันท่อนี่หักหั่นนะ
โดยโดย
ลุงน้อยก็ ราคามันแพงเสียล้านเพิ่นหมู่เพิ่น มาเฮ็ดเพแล้วเพิ่นหายแล้วว่าเบิ่งก็บ่คุ้มลุงน้อยนี่เนาะ
<laughs> ย่านย่านย่านผู้ใหญ่เพิ่นให้บ่
โดย
ตะกี้นะเจาะใส่น่ะ
เออ
นี่ดิเจาะนี่ดิมันตะกี้นี่
เบิ่งดูยุ่มพืชคือเก่าบ่เดี๋ยวนี้
นี่
เอ
โอ
อ้
น้ำแห้งเนาะ
ใช้ได้นี่เนาะลุงเนาะ
โดย
อืมใช้ได้พี่น้องเอ้ยนี่เด้โอ
แห้งแล้วนี่น้ำเนี่ย
้คักๆๆๆๆ
ล้างแม่มือยังล้างมือว่ะ
คักๆบ่บ่เป็นหยัง
พุ่นแหละเดี๋ยวสิล้างหน้าล้างตาเนาะพ่อพี่น้องโอ้คักอยู่เนาะลุง
โดยเย็น
เอากินเฮมาใส่อีกนี่เนาะ
บ่ลุงน้อยมันสิเทปูนยังแล้วปูนเครื่องสอบนี่
ปูนยังมีอยู่บ่แม่นบ่
แม่นแล้วเทมัน
เทกันเปื้อนเนาะ
เออ
อืมยกเช้ามื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดมันมื้อมื้อ
โดยโดยโดย
อื
อื่นพุ่นแหละ
คัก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 นี่นะน้ำมันไหลคัก
ม มันก็อันนี้อยู่ได้นี่ใหญ่ประมาณนี้แม่นบ่ลุงตัวเก่านะ
เออแตะกอพี่แตะกอ
บ่แล้วเจ้าสองเทื่อพุ่นได้นี่นะเฮือน
เจอท้องเถื่อนแล้ววะ
แม่น
แม่น
เดี๋ยวมันมันบ่อยู่เนาะมันเสียมันคาอยู่อันน่ะอ่าพื้นพุ่นพี่น้องเออ
อืมดูเนาะ
เฮ้อตัวมานำกันหลายคนอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะอ่ามีทั้งเบาต้าเบาแสนอ่าสาวคิงคำอ่าแล้วก็น้องแววตาเพิ่นพี่น้องอ่ามานำกัน ประมาณจักโมงเออพออันน่ะลุงสิได้มื้อ
เนาะจักว่าเชิงจักเมื่อจักหน่อยนี่แหละ
จักหน่อยจักหน่อยก็มือ
จะหน่อยก็มื้อบ่
เย็นจังหน่อยเนาะ
แม่นแหละ
เพราะว่าเฮามาแต่เช้าพุ่นเนาะ
แม่
อืมเวียกมื้อนี้ก็ถือว่าแล้วแม่นบ่เวียกมื้อนี้
แล้ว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 
ขั้นตอนต่อไปเด้ลุงเฮ็ดหยังนี่
ว่าสิอ้อมตะนางอะไรขั้นต่อไป
ตะนางบ่
โดย
อืม
เพิ่นเว้าว่านะได้ยินเพิ่นบอกว่าเห็นแล้วแหละผู้ใหญ่เพิ่นสิซื้อตะนางมาให้ลุงน้อยโทรบอกคืนนี้
อืม
โดยโดย
นำน้องเด้อ
อืมอ้อมตะนางแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปลูกแล้วบัดนี้เนาะปลูกหั่นปลูกนี่เด้อลุงเด้อ
แม่นแล้วปลูกเท่าเล็ก โดย
เออคักอยู่เด้นี่
ปลูกมาพริกนี่ขึ้นรถนี่ค่ะ
แม่นแหละ
ดินงาม
ดินงามเนาะ
แม่นดินมัน
อ่าดินมันงามแถวนี้
แต่ว่าปลูกมันก็ได้เลยว่าคิด
<laughs> ปลูกมัน
ดินแบบนี้อะไร
คือคำว่าดินเนาะดินที่ว่าเฮาเออมีไว้แล้วมีบ่อนนอนแล้วก็ปลูกได้เนาะ
บ่แบบ
อืม
อืมก็อันนี้ดินที่ว่า
เทียบใช่นะ
เออคักอยู่คำว่าปลูกมันได้ปลูกคักอยู่นี่ก็ได้
สมมุติสมมุติว่ามีดินลายแบบนี้หั้นนะ
คักอยู่คักอยู่มีแต่ว่า
ดีได้อยู่อยู่แบบนี้
ลุง ถามจริงๆเด้อตอบจริงๆเด้อ <laughs> อยากมาอยู่พี่แล้วบ่
จากกันแล้วยังมาอยู่
เออ
อยากกันแล้ว
<laughs> เออ
มาอยู่
อยากมาอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืมมาพี่มาพี่
กำลังสิแม่นี่แหละนี่
เออเอาสบายดีสบายดีพุ่นพุ่นไปอยู่พุ่นเจ้านะ
วันนี้เฮ้ยวันนี้ต้าเพิ่นไป
เออ
เอาละ
ทางไหนจ๊ะ
เบาต้าบ่เพิ่นก็สิเข้ามาพี่บ่สิเข้ามาพี่คือกันเนาะมื้อนี้พากันมาหมด
นั่ง
สุด
เนาะอืมใส่ชุดแบบนี้มาเลยอ่าน่ะลุงเอ้ย
นั่ง มาเออ
เออ
โยไปงานดองงานวันก็งามแน่แหละ
นะ
เป็นคนชาติเดียวต้องงามแน
ต้องต้องงามแม่นบ่
่ โดย
อ๋อลุงก็คือกันแหละ
ลุงก็จะงาม
ลุง
ต้องรอแล้วดิ
คือกันนั่นแหละ
เออรอเลยลุงไปงานก็โอ้ว่า
เออเดียว เฮ็ดเวียกก็ยามเฮ็ดเวียก
อืม
อืม
เวียกอะสิบ่รอสัญญาไปงานนะแม่
โดย
เออ
อย่ามันแหละ
เอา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 พี่น้องเอ้ย
น้องเจ้าก็จมอยู่เจ้าพรีมาเอาตาบ่าวเวทว่าอันนั้นพรีมาบ่ไอ้แววว่าจมบ่
เออ เออเอาเนาะ
บ่จิตบ่ได้มาหลายมื้อแล้วว่ะ
มื้อนี้มีไผแน่แล้วสาเขามาหา
บ่มีไผเนาะ
อืม
อืม
มีแต่ เจ้า
มื้อนี้ก็เฮาก็มามาเยี่ยมเนาะมาเยี่ยมก่อนว่าเนาะ
เมื่อซื่นนี่สาวนวลกับ สาวบัวมาเล่นน้ำ
เออ เอามีแต่ว่า อดเอาเนาะลุงเนาะ
โดย
อ่าดังเถื่อดังทีก็เว้าบ่ได้เด้ลุงเอ้ยเนาะอ่าจัง <laughs> อ่ามีข่าวดีขึ้นมาเนาะลุงก็
โอ้คันว่าอยู่กับตูบน้อยก็อยู่ลุงน้อยนี่
แม่นบ่
โดยอยู่
เออ
อยากมาอยู่พี่แหละ มันอยู่หั่นก็
มันนั่นอยู่เนาะบ่ได้ก็ได้เนาะมันบ่แม่นบ่อนเฮาเนาะ
โดย
เออในเมื่อที่เฮามันมีเด้แหละพี่น้องเนาะอ่าที่มีได้อยากมาอยู่บัดนี้ คือสิแบบว่ากะว่าสิบ่ได้ยุ่งบ่ได้ย้ายอยู่หั่นน่ะเฮ็ดเฮือนจักหลังแล้วลุง
สองเทื่อย้ายเลย
สองเทื่อย้ายบ่
โดย
ตะกี้อยู่แคมทางหั่นบ่แม่นบ่
แม่น
เฮายังคิดเห็นเฮายังหาบ่เห็นได้เดี๋ยวนี้ว่าอยู่วังใดเนาะ
ตอนนั้นปั๊มน้ำมันหลักสิบมาเด้อันนี้ปั๊มน้ำมัน
บ่เฮือนของลุงน่ะเห็นอยู่อันน่ะหมู่บ้านเขาเจ้าน่ะ
น้อยๆเด้เฮือนน่ะไม้เลียนลำนี่แหละ
บ่ เออ
ไปตัดอยู่โคก
ไปตัดอยู่โคกติ
เฮ็ดชนกล้วยแน่ปลูกหมักอึอะไรปลูกมะฮุ่งปลูกมันแล้วปลูกถั่วถั่วแห่ปลูกมะแปบลายนะ
อืม
ขายพอได้แก้ไขหน่อย
หลายหลายเทื่อมั่งหลายเทื่อย้ายมันก็บ่คักเด้เนาะ
โดย
อ่า บางเทื่อบางที่ก็ คำเป็นของเจ้าของเลยอยู่เฮ็ดน้อยก็ยะเนาะ อ๋อได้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 เนาะอ่า อ่าพุ่นแหละคือทางเฮาเองก็มาเฮาพี่เลยก็ซีเวะอ่าไปหาปิดอันน่ะใบยะนุงยะนางพร้อมอยู่บ้านโคกมันอึด
มันคง
มีแต่ซื้อเนาะ
ให้น้องมอมได้
เออ
ลายเลย
อ่าบ่เป็นหยังดอกเนาะน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกกับเมื่อยแหละพี่น้องเอ้ยเอ่อเฮ็ดเวียกเมื่อยแหละมีแต่ว่า อ่าให้เพิ่นนั่งพักผ่อนก่อนเผาเด้อลุงเอ้ยอย่าเผาเฮ็ดเด้อมันยังอยู่ในประมาณ
แดดได้เนี่ย
แดดจ้าๆเลยตัวนี้นะ
เป็นของมีไผ่นะ
อืม
แดดแล้วก็พักผ่อนเนาะ
อืม
เป็นบินเท่านึงในตอนนั้นไปเอาขี้งัวกับเพิ่น
เป็นพิน
แม่นแหละยมยากินยาแหละ
อันนั้นน่ะพอเข้าไปแล้วเราบ่ครอบอีหยังหั้นนะ
อยู่ไส
เราบ่เคยเข้าไปหั้นนะ
อยู่ไสลุง
บ่นั่น
รอเซาหั่นเด้
เราเซาห้างอันนี้
ทางไหนน่ะ
ปั๊มน้ำมันหลักสิบมาแหละใกล้กันกับแพงห้างอันนี้
ตอนเว้นนี่แม่นบ่
โดย
มื้อนี้บ่
บ่
บ่แต่โดนแล้ว
แต่ลน
พ่อเฮาบ่ฮ้องหั้นนะแต่มันเฮาบ่เคยเข้าไปหั้นนะ
เออ ไปเอาหยังเนอะ
เพิ่นทวงบ่
เอาขี้งัว
หรือว่าเพิ่นให้หรือบ่เอาของเพิ่นแบบนี้วะเนาะ
บ่ลุงน้อยเป็นผู้ควบคุมอยู่หั่นก็เบิ่งเผาให้เพิ่นเรียกกระเจกอะ
เออเดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดงานอยู่บ่
ลุงน้อยก็เฮ็ดเรื่องทั่วไป
เฮ็ดงานเพิ่นบ่นั่นน่ะเด้อเว้ย
งานมันหกมันเหือแล้วทางให้เพิ่น
เออ อันนั้นมันเป็นเวียกหยังก็อันนั้นน่ะ
เรียกไปว่ามันป่าไม้ขึ้นบ่หรือว่าอันนั้นอันนี้ทางให้เพิ่นเมื่อเบิ่งให้เพิ่นอยู่หั่นเบิ่งหัวเบิ่งห้าวก็ว่าแม่นนะ
อืม
เบิ่งคนยันมาตัดไม้ดูบ่หรือว่าเบิ่งคนยันมาทุบกำแพงทุบหัวห้าวนะ
ว่าแล้วก็ที่ทำงานที่ว่าลุงน้อยเฮ็ดอยู่น่ะคือทางน้องมอม อ่ามีโอกาสได้ไปเฮ็ดงานช่วยเจ้า แล้ว
ไปเก็บขี้งัวมาใส่ผัก
เออ แม่นบ่
โดย
มีบ่เนาะ
แบบอันออกมาแล้วก็มาฮอดเรือนแล้วก็เจ็บหัว
เออ
แต่เราบ่เคยเข้าไปหั้นนะแบบย้านเพิ่นท้วงอิหยังนี่แหละ
เออ
คือสิ
มันเป็นจั่งใดอาการของมัน
อาการแบบเจ็บหัวข้างเดียวหั้นนะ
เออ
แบบเราบ่เคยเป็นเราก็เคยเป็นอยู่แต่ว่าบ่เคยเจ็บแรงหั้นนะ
แล้วเราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันจั่งเซา
พ่อไปเอิ้นใส่แล้วก็จั่งเซา
เอาเทียนคู่หนึ่งกับดอกไม้คู่หนึ่งไปห่อ
บ่
บ่ท่วงบ่ตื่นเด้อเพิ่นว่า
เออมันบ่ได้ครอบแม่นบ่
ไปเอาโลดลุงน้อยก็
ไปเอาโลดติ
โดย
บ่ได้พ้อ
ป๊า
บ่ได้ครอบเพิ่น
ยเนาะลุงเอ้ยเอ้เนาะฉันแล้วห้องเอ่อน้ำก๊อกจังได้เจาะสองเทื่อน่ะ
เนาะ
<laughs> ฉันแหละเนาะบ่ครอบเอฟ
โดย
ซี เพิ่นแฮ่งว่าโอ้ยลุงน้อยเนาะว่าซั่นใหญ่อยู่ก็ได้ว่าซุงสิคิดออกแท้ว่าซั่น
เออ
ลืมเนาะ
ลืมบ่
ปกติเพิ่นเนาะพี่น้อง
ลืมแล้วลุงน้อยเออผู้
เออ
รูปหน้ารูปหลังอยู่เนาะ
เดียว
ห่วยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
เออบ่ได้ก็มันเป็นแบบนี้เนาะว่าบ่เชื่อมันหักเชื่อเนาะก็เป็นนี้เนาะอืม
แม่นแล้ว บ่ได้ต้องเชื่อเด้อคนเฮาก็ขับรถขับลางอยู่ดีๆแล้วเทื่อก็เหยียบงูไปนี่ก็บ่ฮอดเฮือนได้บางคนก็
แม่นบ่
อยู่ในดงเห็นนั่นแหละลุงน้อยเห็นเจ้าเหยียบงูน่ะคอยปลดออกได้งูบักใหญ่ส่ำนี้แหละมันเกี่ยวทางหน้าน่ะ
เออ อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดนี่เจ้าไปอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ บ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไปเลยย้านเออมันรกบ่อยู่หั้นหรือว่าจั่งใด
บ่แป้นแล้วลุงน้อยทางน่ะเด้
เอ
ทางพ่อเพิ่นว่าเพิ่นให้กินน้ำกินในนั่นแหละทางให้เพิ่นลุงน้อยรักษาให้เพิ่นว่าซั่นซะแต่กี้มันเป็นตะนางเหล็กแหละเขางัดไปขายหมดแล้ว
อ อันนี้ก็คือ ไกลบ่อยู่หั้นน่ะ
แปะปั๊มน้ำมันนั่นเด้
อยู่ปั๊มน้ำมันเลย
อืออันนี้ปั๊มน้ำมันหลักสิบเนาะกำแพงห้างอ้อมนี่เด้
เออ
อันนี้ ตอนนี้ลุงน้อยแหละเป็นผู้เบิ่งดูแล
เอาขี้งัวมาใส่พุงใส่ผักบ่
ขี้งัวเพิ่นนั่นแล้วขี้งัวปั๊มน้ำมันนั่นแหละปล่อยเข้ามา
เออเอาเอาเอาเบิ่งในลุงเอ้ยบัดนี้ก็ได้เนาะระมัดระวังเจ้าก็ครอบนำเด้อบัดนี้เด้อเออมีแต่ว่าก่อนอื่นเนาะคันว่ามีบุญวาสนาเนาะอ่าได้มาอยู่พี่ก็เออมาอยู่พี่ได้ได้บัดนี้เนาะอ่าอย่าทวงอย่าตื่นเด้บัดนี้เนาะ
ครอบและมาอยู่ โดย
เอออ่าอยู่พุ่นก็บอกไปเด้อสิดอกอ่าอย่าอ่าอย่าทวงอย่าถามอย่าเอิ้นได้บัดนี้ก็ได้มาฮอดพี่แล้วเนาะคือแต่ข้าวแม่นว่าหยังดอกแต่ขนาดเฮาน่ะนอนเฮือนแล้วเฮาย้ายไปนอนนาเฮาเว้านำเฮือนนำซานว่าเออย้ายไปนอนไร่นอนนาก่อนเด้อ
อา
พุ่นแหละอ่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองพุ่นแหละสิได้เข้ามานอนใหม่อ่าย้ายไปอีกก็เว้าอีกเนาะอันนี้คือบ่จิตเคยเด้เพิ่นบ่ให้ทวงบ่ให้ตื่นอ่าความเชื่อเนาะอืมเว้านำนี้น้องหม่อมก็ได้เนาะเอ้าเนาะอ่าสิถ่าให้แต่พ่อบางเทื่อบางทีพ่อน่ะเมื่อยเด้ซะเนาะเออ
แม่น
อ่าแล้วโทษพ่ออย่างเดียวบ่ได้เนาะลุงเนาะ <laughs> เอ้ยเนาะมีแต่ว่าสู้ๆเนาะสู้ๆอ่าบ่ล้นหรอกลุงเอ้ยให้คิดเบิ่งสิว่าขนาดเฮาบ่มีที่เป็นของตัวเองเฮาก็ยังได้มีหั้นแหละอ่าเฮือนชานก็คือว่าหั้นแหละเอ้าในความฝันน้องมอม ถ้าหากว่าเฮือนชานนั่นแป้นเนาะหาเงินหาคำได้มีเงินมีคำนี่คือเฮือนนี่สิเอาทรงใดน้องล่ะแบบใด
ทรงโมเดิร์น
แม่นบ่แบบเดียวกันบ่กับพู้นน่ะ
โดย
อ่าสไตล์แบบเฮือนน้องมีน้องไม้เลย
แม่น
เออสไตล์แบบนั้นเนาะอืมเฮือนใหม่เด้ลุงอยากได้อยู่บ่
อ้าวคือนั้นอันนั้นก็อยู่ลงหน่อยนี่บ่ได้ติอยู่ได้หมด
เออ แล้วแต่เนาะ
โดยแล้วแต่
อ่าแล้วแต่แต่ว่าความฝันก็คือเอ้าอันใดก็ดีคือกันเนาะ
โดย
อืมเฮาบืนอยู่
อีงตามวาสนาเพิ่น
อืมถ้าวาสนาเฮามีหลาย
โดย
เฮาก็ได้เฮือนก่อ
โดย
อ่าอ่าวาสนาเฮาอ่าเฮือนไม้ก็คือก็หลายคือกันแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็เย็นคนละแบบเนาะ
หลาย แม่
อืมคักๆๆๆเออ
มันก็เท่าๆกันกับเรือนก่อหั้นแหละเรือนใหม่ก็ได้
โดยโดยเอาคือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าเดี๋ยวสิพากันไปหาปิดยานุ่งยานางก่อนเด้อ
โดย
อ่า เตรียมไว้อยู่บ่ถุงมื้อนี้
บ่ได้เตรียม
ใส่ นี่บ่
สิสิขอนำเพิ่นนี่แหละก็มีอยู่แต่ว่าเนาะ
บ่ลุงน้อยบ่มีดอกมีบ่ลุงบ่ได้เตรียมมาแล้วว่ะ
บ่บ่
อืม
มีอะไรเอาโทรให้เอื้อย
อืม
เออ พูดมามื้อเช้าเราคิดว่าสิบ่แล้วแล้วแล้วหัวนะ
เอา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  ฮะ
ประมาณ
แถวนี้นะ
สิบโมง
บ่
ตั้งแต่สองโมงแต่หาก็แล้ว
เออ โดยโดยโดย
แล้วก็เราเป็นผู้ขุดดินขุดแร่ให้พ่อ พ่อเป็นคนอั่นถอกทราย
เออ
โกยปูนนั่นแหละ
ก่อยปูนเนาะอ่าซอยทั้งแถวพอน้ำแน่คือละครัวนี่แม่นที่ว่ายังเหลือสามสี่อัน
แม่นจังซี่เพราะว่าเราเนาะลุงน้อยบ่ได้ระดับแต่คันได้ระดับนี่บ่ได้เรือซ้ำ
ปาไว้แม่นบ่ คันว่าเฮาเทกเนาะแม่นบ่
แทกอันนี้ลุงน้อยกะตวงเอาซื่อๆเอาคาดนั่น
อ่า อืม เพิ่นได้ให้ไว้แล้วเนาะว่าประมาณดินตัวนี้ประมาณจักต้นจักต้นเด้
ตวง แม่นเพราะว่าอันนี้เป็น
อันนี้เฮาฟาดใส่เดือซะเนาะ
แม่น
ดีแล้วจังได้เฮ็ดไหลแล้ว เอออ่าโอเคพุ่นได้ก็มื้อนี้ก็บ่ได้ซื้ออันน่ะของมาต้อนเด้อลุงเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
มีแต่ว่าพุ่นแหละอ่าให้ทางลุงอ่าออกไปนอกแล้วก็อ่าซื้อของอยู่ของกินเมื่อต้อนเฒ่าแม่นำแน่เด้ออ่าอ่าเอาเอาลุงเอาอืม
อ่าสบายดี
โดยเอาเอาโดยโดยโดยพุ่นแหละมีแต่ว่าทางเฮาไปไปปิดอย่านั่งบัดนี้ก็ได้เนาะ
ขอบใจเด้อ
นั่ง
อ่ามื้อหน้าสิมาอัปเดตใหม่เด้อลุงเด้อจังใดก็ขอให้ความฝันเป็นจริงลุงเอ้ยน้องมอมคือกันเนาะอ่าขอให้ได้ขึ้นซาดันเป็นให้ลุงเฮงอะไรใจฮ้อนอยากมาพี่ละบัดนี่ก็ได้เนาะ
โดย เจ้าก็คือกันขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพเข้มแข็งเด้อบ่จิตเด้อพร้อมด้วยครอบครัวคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนเด้อ
ห่วยนบเอาก่อนใช่พี่น้องเอ้ย โดย สา ธุเนาะ
โดย
เอาไปซะเนาะอ่าสบายดีเด้อได้อ่าสบายดีสบายดีเนาะ
สบายดี
ไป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 น้องอนนามีนะ
ไปเอายานางก่อนเนาะ
อืมไปหายานุ่งยานางก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าโตเอาพี่น้องคือสีอ่าประมาณนี้แหละจังไดก็ทางบ่จิตเองก็คือสิได้อ่าขอตัวจบคลิปก่อนแม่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 นอ่าคือสีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ป้า อันนี้คือจะเป็นเส้นเส้นทาง อ่าเส้นทางพี่น้องเอ้ย อ่าทางออกมานี่เนาะพ่อพี่น้อง เอามีแต่ว่าทางบ่จิตเอง คือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าทางน้องมีนาเพิ่นมาก่อนเนาะ
เลยเอา
มาไวๆเนอะ อืม อืม
เด้อเขาตัวไปเอายานั่งกันเด้อ
อืม
กินมาเพื่อสามีเอาหน่อยเด้อ เพื่อว่าได้ได้
เอาพี่น้องเอ้ยคือสิ อ่าแนวนี้แหละก็ได้อ่าแวะมาหาทางลุงเพิ่นอ่าเพิ่นก็ อ่าพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่อยู่เนาะพ่อพี่น้อง โอ้ยแดดเด้บ่ได้เอากุ๊กมา
แม่
มื้อนี้นะ ลืมมื้อนี้
กรุบยัง
ลืมมื้อนี้
กรุบยัง
มื้อนี้ลืมย่องมื้อนี้
ยังยัง
เออ <laughs> มันสิมุน <laughs> งาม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 
จุบอ่ะ
เออ สิว่าเนาะ <laughs> เออเอา
จุบโซโซ เอฟ ซี เพิ่นเด้
เฮ้ย
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นท่าเบิ่งอยู่นะ
เออเอาโอเคโอเคเอาคือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนนะสบายดีสบายดีเนาะ
โดยเนาะ สบายดีเด้อ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังได๋จังได๋ก็สิได้นะขอตัวไปหายานางกับอ่าสามีนาเพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็สิแหละเนาะอ่าเป็นดินที่ว่าเพิ่นอ่าจัดสรรไว้เนาะพ่อพี่น้อง
ทางนี้ยังบ่ทันได้ขายเนาะ
อ่าขายได้ได
ยังแล้วมั้ง
แม่นบ่
ยัง
ยังบ่ยังก็ยังจ้ะ
ถ้าว่าขายเนี่ยเพิ่นเห็นหัวไว้แล้ว
อืม เอาโอเคพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆสำหรับคลิปนี้ทางจิตเองขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนอยู่ดีไม่แห้งจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ